<laughs> สวัสดีกันนิกาจ้า มาเร็วมาเร็ว เผลอแป๊บเดียวหายไปร้อยกว่าคนแล้วใครไลค์อะเนี่ย มาค่ะมาค่ะ ขาดอีกแค่สองร้อยสามสิบใบไม่แค่เยอะเหมือนกันแหละค่ะสองร้อยสามสิบใบนะคะได้หนึ่งใบแล้ว ช่วยกันหน่อยนะจ๊ะ เติ้ลบ่อยเติ้ลให้ลงเดี๋ยวนี้บอกไม่ใหม่สร้างถ้าไม่ลง จะโดนตบ เมื่อคืนง่วงแต่ไม่หลับสนุกจริงค่ะทำกลุ่มปิดเพื่อนเข้าแล้วค่ะค่ะสวัสดีค่ะ เมยาวีสวัสดีแม่ออนจ้า บ่อยเติ้ลให้ลงเดี๋ยวนี้บอกไม่ใหม่กำลังไลฟ์หามาลัยบุญร้อยรักบ้านบารมีอยู่ถ้าไม่ลงถูกตบ เมื่อคืนหน้าเวที มันมากทั้งลิเกทั้งคนดู สนุกเมื่อคืนอยู่หน้าเวทีใช่ไหมคะคุณนีไอเติ้ลโดนอีกแล้ว เรียกมันมาเรียกมันมาขึ้นคู่กับแม่เลยไปเรียกมาไปเรียกมาดิใครก็ได้ไปเรียกเติ้ลมาที ค่ะส่งแล้วหนึ่งใบขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะใบที่สองมาแล้วค่ะจากคุณ มนนา <laughs> ทำไม ทำไมมันลงอ่ะ บอกว่าไง เติ้ลบอกว่าไง คุณมันนาโมอานา โอนยังไง ก็นี่ไงคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ ที่บัญชีธนาคารกรุงเทพแล้วเลขตามนี้เลยค่ะ ลุงโจ้ค่ะไม่ใช่เติ้ลอ๋อบอกลุงโจ้บอกว่าแม่ใหม่บอกว่าโจ้แสนห้าลงหน่อยดิ เมื่อคืนฮามากค่ะ ไม่เห็นเติ้ลแต่เห็นลุงโจ้ไปบอกลุงโจ้ว่าแม่ใหม่แสนห้าแม่ใหม่เรียกว่าโจ้แสนห้าให้ลงซะ <laughs> มาค่ะมาค่ะ สวัสดีค่ะคุณวาสนา มานะคะใบได้สองใบแล้วค่ะเห็นไหมพอเสียงเงียบก็ไม่ไหลเลยเมื่อคืนเสียงดังโอ้โหสนุกมากมาห้าใบสองใบสามใบ ฮามาก ผ่านไปนะคะสิงห์บุรีเป็นอีกที่หนึ่งที่อบอุ่นโอ้โหแต่เมื่อคืนน่ะ เอ่อขับรถผ่านต้องข้ามสะพานค่ะโอ้โหน้ำปิ่มมากเลยน้ำแบบว่าเออแทบจะล้นแหละ กำลังค่ะแม่แป๊บแป๊บ อะไรจ้าคุณเลียมกำลังค่ะแม่ ลุงโจ้เหรอ สวัสดีคุณเลียมนะคะ มาเร็วมาเร็วมาต่อมาลัยบุญร้อยรักบ้านบารมีกันจ้าเหงาอีกแล้วค่ะแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเหงาอยู่ห้าวันท่านผู้ชมก็ได้พักสายตาบ้างไม่ได้หลับบ้างอะไรเงี้ยนะคะ คุณ เก๋สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ามากันจ้ามากันจ้าได้สองใบแล้ววันนี้ ใครจะร่วมจะต่อจะเติม ร่วมอะไรบุญร้อยรักบ้านบารมีได้นะคะ เรามาเกินครึ่งทางแล้ว